โอ้หาอะไรพี่ อะไรวะกระสอบอะไร
ฮะ กระสอบยางอะจะเอายางให้ลูกค้าดูอะ
โอ้โห มันจะออกมาไหมเนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยวเข้าไม่ได้นะเว้ย
เดี๋ยว เอายางให้ลูกค้าดู
นี่โห มาเป็นกระสอบยกกระสอบแบบนี้เลย
โอ้ เดี๋ยวแกะให้ดูเลย นี่นี่แป๊บหนึ่งโหใครแกะการแกะตัวนี้นะครับจะค่อนข้างแกะยากนิดนึงแต่ผมว่าผมไม่ใช่เรื่องยาก
<laughs>
ผมเซียนอ้าว
ไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกค้าใจเย็น
โหลุ้นลุ้น
ไปแกะเป็นนะครับเซียน เฮ้ยแม่งติดตา คือแม่งมันติดตาเว้ย
เออ เอาแล้ว
เอาแล้วนะครับพอแกะไม่ได้นี่บรรลัยเลยกู
ทำเซียนเหมือนเรียนมาเลยทุกคน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นลูกค้า ผมนี่เทพนะครับอ้าวโหติด ไอ้ลูกค้าบอกไม่ได้เรื่องแน่เลยวะ
อันนี้แหละเส้นสุดท้ายแล้ว <laughs> เออ เดี๋ยวล่วงแปะเลยนะ
นะครับ อีกแล้วอีกแล้วใจเย็นใจเย็นลูกค้า
ได้ยัง
ได้แล้ว ใครแกะเป็นบ้างเนี่ย
วันนี้เราได้ของมาเต็มรถเลยนะคะ ทุกคนทั้งรับทั้งส่งนะนี่
นี่นี่นี่
มาได้ของดี
ไม่ออกว่ะลูกค้าเสียใจด้วยนะครับ
โอ้ย น่าเกลียดมาก
จะบอกว่าตัวนี้ยางนะครับ <laughs> เข้ามาแล้วนะครับยางตัวนี้เป็นราคาพิเศษนะครับ
โอ้ยไม่เห็นไม่เห็นเลย